ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอก็จะเริ่มทำนายดวงทั้ง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ดวงการงานและการเรียนค่ะ ขอขึ้นที่ดวงการเรียนก่อนนะคะ เพราะว่า คลิปที่ผ่านมาลืมน้องๆ <laughs> ว่าดวงการเรียนเป็นยังไงหลายคนถามมานะคะ แม่หมอก้อยก็เลยขอตอบขอเอาดวงการเรียนขึ้นก่อนนะคะ ดวงการเรียนค่ะสำหรับน้องๆที่อยู่ในราศีมังกรทั้งหลายนะคะขอบอกเลยว่าเหนื่อยนะ เดือนกรกฎาคมน้องๆนักเรียนนักศึกษาในเรื่องของการเรียนค่อนข้างเหนื่อยค่ะ และยังคงมีอุปสรรคอยู่นั่นเอง หมายถึงว่าการเรียนจะไม่ราบรื่น และต้องมีการปรับตัวเกิดขึ้นอีกมากมาย ก็คือปรับตัวไปประมาณ 70-80% เลยนะคะ ในเรื่องของการเรียนค่ะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินกำลัง ดังนั้นแล้วเรื่องของการเรียนให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะ ร่ำเรียนหรือไปในสถานที่เรียนหรืออะไรใหม่ๆ การศึกษาใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการศึกษาเดิมๆ สถาบันเดิมๆก็ตาม ตอนนี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ จำเป็นจะต้องเอาตัวเองให้รอดให้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวราศีมังกรพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ ดังนั้นน้องๆนักเรียนนักศึกษาต้องเห็นแก่ตัวนิดนึงนะ <laughs> ก็คือว่าต้องเอาตัวเองให้รอด เพราะมันมีเกณฑ์ของการแบบต้องเหนื่อย แต่ถ้ารู้จักเอาตัวเองรอดแล้วก็จะอยู่ได้อย่างแฮปปี้กันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยค่ะ อยู่หรืออยู่ดีๆ มีเกณฑ์อยากลาออกซะงั้น ทำให้มันเกิดภาวะการว่างงานเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแม่หมอก้อยอยากจะเตือนทุกคนนะว่าคิดให้ดีๆว่าจะลาออกหรือเปล่าในเดือนกรกฎาคม เพราะว่า มันรู้สึกเบื่อหน่ายอิ่มตัวและเพียงพอแล้วนะคะ คือมันเหนื่อยมาก มันกดดันมากนะคะ แล้วก็อยากออก จริงๆอ่ะ ถ้าคุณอยู่ต่อคุณยังอยู่ได้ แต่อยู่ๆคุณมีเกณฑ์ว่างงานซะอย่างนั้นในเดือนกรกฎาคม เพราะอะไร เพราะตัวคุณเองอยากออกไปใช้ชีวิตแบบ สบายๆ อยากออกไปทำธุรกิจของตัวเองนะคะ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำนะ คือทำงานประจำอยู่ดีๆ มันมีเกณฑ์ที่จะว่างงาน อยากลาออกจากงาน แล้วอยากหลบไปสักพัก แล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่นะคะ ก็ ด้วยภาวะความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม คือดวงเขาบอกว่ามันรวมถึงคนทำงานคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานส่วนตัวก็คือแบบอยากหยุดสักพักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ ถามว่าหยุดสักพักแล้วจะดีไหม ดี หยุดสักพักแล้วก็ดีเนาะ เขาเรียกว่าเหมือนได้อยู่กับตัวเองสักพักแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาเริ่มงานใหม่ แต่แม่หมอก้อยไม่แนะนำให้คุณหยุด <laughs> แนะนำให้คุณพักมากกว่า เพราะว่าช่วงต้นเดือนนะคะ คุณมีเกณฑ์เหนื่อยมาก เหนื่อยและล้ามาก โดยที่ไม่มีใครทำอะไรคุณหรอก คุณเหนื่อย คุณท้อใจของคุณเอง คุณล้าเกิดขึ้นเอง และทำให้มีสภาวะอยากลาออกหรืออยากหยุดพักแล้วค่อยกลับมาทำใหม่นะคะ ก็แนะนำว่าพักก่อนแล้วลุกขึ้นมาทำใหม่ อย่าเพิ่งลาออก <laughs> เพราะถ้าลาออกมันมีเกณฑ์ว่างอยู่1เดือน ก็คือเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนน่ะ คุณมีเกณฑ์ว่างงาน เพราะใจคุณเองที่คุณอยากลาออก แม่หมอก็เตือนก่อนว่าถ้าลาออกแล้วคุณอาจจะว่างไป1เดือนนะคะ กว่าคุณจะเริ่มต้นได้ใหม่ก็คือต้องเดือนถัดไปกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนท่านที่ว่างงานอยู่เดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไร เดือนกรกฎาคมช่วงกลางเดือนค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน แล้วปลายเดือนอีกรอบ กลางเดือนกับปลายเดือนกรกฎาคมคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับคนว่างงานนั่นเองนะคะ ท่านที่ว่างงานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานของชาวราศีมังกรค่ะ ทุกคนเลย ทั้งคนว่างงาน ทั้งคนงานประจำและเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือธุรกิจส่วนตัวต่างๆนานานะคะ เดือนกรกฎาคมช่วงต้นเดือนมีเกณฑ์เบื่อหน่าย แต่พอช่วงกลางเดือนจะเหมือนพักพอแล้ว ทำให้ช่วงกลางเดือนมันมีความกระตือรือร้นเกิดขึ้น มีอะไรดีๆเกิดขึ้น แล้วก็ช่วงปลายเดือนอีกรอบก็มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าช่วงต้นเดือนพักได้ก็พักสักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแฮปปี้เกิดขึ้นนะคะ ดวงการเงินในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีมังกรคือเหมือนคุ้ยเขี่ยหากินไปก่อนนะ มีรายได้เข้าแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ก้อนใหญ่ก้อนโต ยังแบบหากินได้บ้าง ได้บ้าง พอได้บ้างนะคะ ก็พออยู่ได้ค่ากับข้าวนู่นนี่นั่น ค่าน้ำค่าไฟนะคะ พอใช้ชีวิตประจำวันไปได้ แต่เงินก้อนโตยังไม่เข้านะคะ เนาะ แต่ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายเนาะ กรกฎาเนี่ยมันมีเกณฑ์การใช้จ่ายเกิดขึ้นค่ะ อย่างเช่น มีเกณฑ์แบบอยากได้นู่นอยากได้นี่มากขึ้น หรือไม่ก็ไปเจอของลดราคาเยอะเกินไป <laughs> เพราะว่ามันทำให้มีความต้องการเยอะเดือนกรกฎาคมนะคะ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ใช้จ่ายอย่างไม่จำเป็นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วแก้ไขง่ายนิดเดียวคืออย่าและห้ามใจ <laughs> อย่าซื้ออย่าใช้ใจเย็นๆก่อนนะคะ มันมีเกณฑ์ที่เหมือนใช้จ่ายโดยที่ไม่จำเป็นเกิดขึ้น และต้องระวังเกณฑ์ถูกหลอกนะ อย่างเช่นคุณผู้ชายทั้งหลายมีเกณฑ์โดนเด็กหลอก เด็กหลอกป๋าขา ขอเงินจ่ายค่านู่นค่านี่ให้หน่อย <laughs> ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะโดยมากผู้หญิงจะไม่เดือดร้อนแต่จะเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของลดราคาความอยากได้อะไรพวกนี้ค่ะ ของใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นมันจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม แต่ของพวกนี้มันควบคุมได้เนาะเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะมันก็ควบคุมได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ควบคุมตัวเองกันให้ดีแล้วกันนะคะ ดวงโชคลาภค่ะโชคลาภสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ มันเป็นเดือนที่แบบอยากเสี่ยงอะอยากซื้อลอตเตอรี่อยากซื้อนู่นนี่นั่นน่ะแบบอยากเสี่ยงอยู่ๆก็อยากเสี่ยงโชคจากคนที่ไม่เคยเล่นน่ะมันก็อยากเสี่ยงโชคขึ้นมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะคุณแบบว่า ฝันน่ะมันฝันแม่นไง <laughs> เดือนกรกฎาคมมันมีพลังของความแบบว่า sixth sense หรือว่าฝันแม่นแล้วทำให้มันอยากได้อยากซื้ออยากเสี่ยงจากคนที่ไม่เคยเล่นอยู่ๆก็อยากเสี่ยงขึ้นมาซะงั้นอยากเล่นลอตเตอรี่ดูบ้างเผื่อได้บ้างอะนะคะถามว่าเล่นแล้วมันจะโอเคไหมเนาะ โชคลาภอะมีบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยนะคะแค่ไหทองคำไหหนึ่ง <laughs> ไหทองคำมันก็ไม่เล็กนะ <laughs> ก็เรียกว่า มันมีเกณฑ์โชคลาภมันมีโชคลาภจะได้มาจาก ความฝัน ความฝันหรือว่า sixth sense น่ะมันเป็นลางบอกเหตุมาจากในฝันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เล็งๆกันให้ดีแล้วกันเนาะเพราะว่าดวงโชคลาภค่อนข้างมีค่ะมีจะได้มาจากความฝันค่ะฝันแม่นอยู่ๆก็ฝันแม่นในเดือนกรกฎาคมนะคะจริงๆก็เป็นคนฝันแม่นอยู่แล้วแหละแต่ว่า เขาเรียกเก็บไม่ค่อยได้เอาไม่ค่อยอยู่ก็คือ ฝันอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยฝันเลื่อยเปื่อยเลอะเทอะแต่รอบนี้มันจะไม่เลอะเทอะนะคะก็คือดูให้ดีละกันจำไว้ให้ดีละกันตื่นนอนขึ้นมานะคะฝันแบบนี้มีโชคมีลาภนะคะ ดวงด้านความรักของชาวราศีมังกรค่ะความรักเนี่ยแบบฝันหวาน <laughs> ฝันหวานกันเลยทีเดียวพอบอกฝันหวานเสียงนิ่มๆนุ่มนวลก็เริ่มมา <laughs> นะคะชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมค่ะสำหรับคนโสดนะคะน้องๆทั้งหลายเนาะหรือว่าทุกคนที่กำลังโสดอยู่นะคะหรือสถานะไม่ชัดเจนก็ตามนะความรักจะเป็นลักษณะของการฝันหวานหรือได้มีโอกาสไปถูกใจหรือไปเจอใครแล้วชอบมากอยู่ๆก็ชอบแล้วหลงปลื้มเก็บเอามาฝันทั้งฝันกลางวันและฝันกลางคืนเอ๊ะชาวราศีมังกรเดือนกรกฎานี้มันเกี่ยวข้องกับความฝันซะเยอะนะเนี่ย <laughs> นะคะก็คือว่าแบบความรักเนี่ยฝันหวานกันเลยทีเดียวเก็บไปฝันหวานแอบคิดใคร่คะนึง รักใคร่คะนึงแบบรันจวนมากๆ <laughs> คิดถึงมาก ติดใจตราตรึงแสดงว่ามีโอกาสได้เจอ ได้เจอคนที่ถูกใจและมีโอกาสได้สานต่อนั่นเองค่ะและความรักจะเป็นไปในรูปแบบ ฝันแบบ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงโปรโมทก็ได้หรือโปรโมชั่นนะคะ <laughs> อยู่ในช่วงแบบฝันหวานโปรโมชั่นได้ไปเจอกันแล้ว แล้วก็ถูกใจเก็บเอามาฝัน แล้วก็เขาคนนั้นเนี่ยดีเหลือเกินนะคะ แต่แม่หมอก้อยก็ไม่รู้นะว่ามันจะดีได้นานแค่ไหนนะ เพราะว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคนโสดทั้งหลายและสถานะไม่ชัดเจนทั้งหลายเนี่ยมีการเก็บเอาไปฝันอย่างแน่นอน เพราะความรักของคุณเนี่ยมันช่างหวานหวานอะไรขนาดนี้ <laughs> หวานเหมือนเสียงแบบแม่หมอทำเสียงหวานเลยอะแบบนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยจะตรงข้ามนิดนึงก็คือว่า ลักษณะจะต่างคนต่างอยู่ลักษณะจะต่างคนต่างอยู่ เพราะว่า ทั้งคุณทั้งเขาต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างเคร่งเครียด และสภาวะเนี่ยมันไปตกความเครียดอยู่ที่เรื่องของการงาน เพราะว่ากรกฎาคมเนี่ยคุณทั้งสองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องงานและรอคอยวันประสบความสำเร็จอยู่ แล้วก็เหมือนเริ่มที่จะตั้งใจทำงานกันทั้งคู่เลย เพื่อที่จะทำให้มันเป็นจริง มีความฝันสร้างร่วมกันความฝันอีกละคือฝันร่วมกัน แล้วก็ร่วมกันทำงาน หรือต่างคนต่างทำงาน คือช่วยเหลือกันทำมาหากิน ทำให้สถานะของความรักไม่ค่อยหวือหวา ไม่ค่อยหวานแหวว แต่ไปโฟกัสเรื่องงานกันทั้งคู่นั่นเองค่ะ ด้านสุขภาพค่ะ ด้านสุขภาพของชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โอ้ยค่อนข้างที่จะเหมือนมีการควบคุมได้อะแสดงว่าสถานการณ์มันดีขึ้นนะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนอะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ไพ่บอกว่านะแม่หมอก้อยเปิดไพ่นะคะ ทุกคนจะได้รู้ว่าดูแบบไหนนะ <laughs> ก็คือไพ่บอกว่า ในเดือนกรกฎาคมชาวราศีมังกรมีการยับยั้งป้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีมังกรเนี่ยเป็นอะไรที่เดือนกรกฎาคมค่อนข้างเข้มงวดเกี่ยวกับโรคระบาดณตอนนี้นั่นหมายถึงว่าคุณมีทั้งการป้องกันควบคุมแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็ดูเหมือนรอบคอบอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียวทำให้ แต่คุณจะเข้าเกณฑ์ที่จะเหมือนเข้าไปอยู่ในเกี่ยวกับวงของเชื้อโรคเยอะมากเลยนะ แต่คุณได้ป้องกันตัวเองเหมือนคุณออกไปสู้ศึกสงครามแล้วคุณมีเกราะป้องกันพร้อมนะคะทั้ง ฉีดวัคซีนเอ่ยทั้งสุขอนามัยส่วนตัวของคุณเอ่ยอะไรทำนองนี้ค่ะก็คุณอาจจะต้องออกไปสู้ฝ่าฟันกับโรคที่อยู่ตามสังคมณตอนนี้แต่ว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีค่ะส่วนเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับโควิดนะคะสุขภาพของคุณเริ่มดีขึ้นและคุณเป็นอะไรที่ดูแลตัวเองมากขึ้นเกือบ 100% กันเลยทีเดียวในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ในเรื่องของอุปสรรคหรือสิ่งที่ต้องระวังค่ะ แม่หมอก็จะบอกว่า ระวังเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน เขาเรียกว่า จะมีคนเนี่ยนำความเดือดร้อนมาให้ในบ้าน อย่างที่โบราณบอกไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า คือ คนในบ้านนี่แหละ เหมือนจะถูกเสี้ยมจากคนข้างนอกอะค่ะ จะนำความเดือดร้อนเข้ามาในบ้าน หรือคนข้างนอกนำความเดือดร้อนมาให้เกี่ยวกับในบ้าน เพราะว่า ชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือครอบครัวเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการทำบุญประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นเคล็ดลับนะคะ อย่างที่บอกทุกๆคลิปว่าการทำบุญนี้แล้วแต่ศรัทธาค่ะ แต่ว่าแม่หมอก้อยก็นำเคล็ดลับและก็ทริคดีๆมาแนะนำให้ฟังนะคะ ตลอดประจำกับทุกคลิปค่ะ ทำบุญค่ะ ใครที่มีโอกาส ได้ออกข้างนอกนะ เดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ให้ไปกราบไหว้บูชาพระแม่ลักษมีนะคะ นี่ค่ะ แม่หมอก็ชอบไพ่ เทพยากรณ์มากเลย เพราะว่า ถูกใจดูแล้วแม่น <laughs> มีความรู้สึกถูกใจนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดมาได้ไพ่พระแม่ลักษมีหมายถึงอะไรคะ หมายถึงความร่ำรวยเงินทองค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เลือกไพ่เทพยากรณ์มาทำนายก็เพราะเนี่ยค่ะ มีพระแม่ลักษมีอยู่ <laughs> ร่ำรวยเงินทองค่ะ แม่หมอชอบมาก <laughs> หลายคนก็คงจะชอบใช่ไหมคะ ก็แนะนำว่าให้ไปกราบไหว้บูชาพระแม่ลักษมีนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าใครจะมีที่ตึกเกสร แล้วก็วัดแขกสีลม แล้วก็ตามต่างจังหวัดก็จะมีตามวัดแขกหลายๆวัดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่วัดแขก วัดไทยก็มีแล้วนะคะ สายเทพค่ะ แต่ถ้าท่านไหนไม่สะดวกที่จะไปก็คือให้สวดมนต์นะคะ สวดมนต์บทพระแม่ลักษมีก่อนนอน หรือตอนเช้าแล้วจะดี สวดโอมศรีมหาลักษมีเจนมหานะคะ ประมาณนี้ก็ได้3รอบนะคะ สวดแล้วจะดี สวดออกก่อนออกจากบ้าน จะเจอแต่เรื่องราวดีๆ ใครที่ค้าขายขายของ สวดก่อนเปิดร้าน ขายดีทั้งวัน แล้วก็สวดก่อนนอนก็ดีนะคะ แม่หมอก้อยทำประจำเลย ทำทุกวันเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอก้อยขอให้ชาวราศีมังกร ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ อยากได้งานขอให้ได้งาน อยากได้เงินขอให้ได้เงินนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ